โอ้ตัวนี้ซะด้วยเห็นไหมครับพี่น้อง
ว้า
ใหญ่เลยพี่น้อง
ลูพี่ลู ใส่
อ่าพี่น้องครับผม ต้องใส่ครับให้ดูครับ โอ้ยสุดยอดครับผม
ว้าย
ประมาณหกเจ็ดขีดครับพี่น้องตัวนี้อ่า
เฮ้ยเลยหลังหับใส่
แจ๋วอุ้ยตกใจเบิด อุ้ย หามเลย
อู้ตกใจหมด กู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 
โอ้ประคอประคอพี่น้อง โอ้ย นี่พอนี่ครับพี่น้องปาดอ้วนเถอะ
เฮ้ย
ปาดตกใจครับพี่น้องมาเด้อคนเด้อ
เตอวะ
นี่ครับอ้วนเถอะครับพี่น้องเพิ่ง
เตออ้วน
โอ้นี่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 
เห็นบ่เห็นบ่
อุ๊บ
ถอนมาถอนมากำหยามากำหยามา
อย่าหลุดเด้อ
นกหยามาโหลดไว้น้องหยาบ้านเฮา
โอ้โหพี่น้องใส่มัน ปาดใส่ปลาดุกไหม
เออ ซ้ำแขน
ทำแขนฟ้าผุดแล้วลูก
ซ้ำเดี๋ยวโอ้โอ้โอ้
โอ้โหพี่น้องครับ
กำแถบบ่หม
สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนครับ สวัสดีท่านผู้ชมน้ำเนาะครับเนาะ บรรจง Family ครับผมเจอกันมื้อนี้วันอา มื้อนี้วันเสาร์ครับพี่น้องครับ วันเสาร์ที่หก สิงหาเนาะครับเนาะ มื้อนี้พาพี่น้องมาลุยมาลุย ชงพี่ไม้คือเก่าครับพี่น้องโอ้ย กินพันกันครับพี่น้อง มื้อนี้มาใส่กับลุงจอยคือเก่าครับลุงจอยปักเบ็ดไว้อยู่ทางพูดครับ ตอนนี้สี่โมงกว่าๆนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวสิไล่ปักเบ็ดไว้แล้วก็ ไล่ปักเบ็ดไว้แล้วปุ๊บก็ ใส่เบ็ดมาหลังสุดท้ายเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันยังเว้นๆอยู่ครับพี่น้องใส่ตะเวนเดี๋ยวเฮียมันเบิดครับเดี๋ยวเฮียบ่พอยาม มาหมายพี่ไม้คือเก่าครับพี่น้องครับมากับลูกไส้นำอู้ หมองเศร้ากับเฮาก็ดีดีครับพี่น้องครับหมองเศร้า อย่างดีครับพี่น้องเสียงหน้าเพิ่นขออนุญาต เทปูนอย่างดีแล้วก็ มุงโมเดิร์นอย่างดีครับพี่น้องครับ วันนี้ได้เบ็ดมาเก้าสิบหลังครับพี่น้อง ของลุงจอยก็ร้อยกว่าหลังคือเก่าครับ นี่ครับหมายหมองเศร้าเฮาอย่างงามครับพี่น้อง ลุงจอยใส่ขึ้นไปพุ่นแล้วครับขึ้นไปสูงทางพุ่น ถ้าว่าผมสิขึ้นไปพี่ครับ ผมสิลงไปทางพี่ เพราะว่าเขาขัดน้ำมาน้ำคลองปลาอยู่ข้างนี่ครับขัดมาแล้วมันลงไปทางพุ่น ทางนี้เขาบ่ขัดมาเพราะว่า ปลาอันเขาน้าปังเขาอยู่ทางพี่เขาเลยบ่ขดลง เขาจะขัดลงพุ่น อาจจะเป็นน้ำหน่อยๆแน่น้ำหลายๆแน่ก็เรียกใส่น้ำหน่อยๆเอาพี่น้อง มื้อนี้สิบ่ใส่น้ำหลายครับใส่น้ำหน่อยๆ ครับไม้เฮางามอยู่พี่น้องครับไม้ก็ เป็นตาใส่อยู่ครับก็รุ่นหาเอาเนาะครับเนาะ เพราะว่า มาใส่ทงกับบ่รู้ว่ามันหม่องไหนมีปลาเนี่ยเนาะครับบ่แม่นบ้านเฮาเนาะครับเนาะคันว่าอยู่นำบ้านเฮาก็พอรู้อยู่ว่าหม่องใดมีปลา มาใส่ทงก็ใส่ดุมใส่ซุ่มหาเอาพี่น้อง เพราะว่าปลาทงคันว่าน้ำรวดเนี่ยมันก็ไหลอยู่แล้วครับ มื้อใดหมานก็หมานมื้อใดบ่หมานก็ มันก็อีกอย่างเนาะครับเนาะ โอเคครับขออนุญาตไป ปักเบ็ดไว้จะเข้ากันพี่น้องเดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอน นี่นะครับตอนใส่เบ็ดเดี๋ยวใส่ให้เบิ่งเนาะครับเนาะแล้วก็พยายามพร้อม ใส่แล้วก็ยามกลับมา สิถือก็บ่ถือกันลุ้นกันเบิ่งพี่น้องสิหมานหรือบ่หมานบ่มื้อนี้สิได้ปลาดุกตัวใหญ่ๆคือเก่าบ่ครับ โอเคครับพี่น้องครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อมาคลิปหาอยู่หากินครับผม ไปพี่น้องครับผม นี่ครับพี่น้องมามาพอกันตอนใส่เบ็ดครับพี่น้อง ผมได้เงี้ยเดือนใหญ่มากบ่หลายตัวหรอกครับ ม้วนเอาก็เอาทิ้งไป ก็ใส่ใส่เย็นใหญ่ไว้ก่อนครับพี่น้อง เหม็นเหม็นเล็กน้อยมันตายตายนะมันกินดีครับ ตัดเอา น้ำว่าหลายเลยครับน้ำน้อยๆครับน้ำจะคานี่ คาฟ้ามือนี่ครับ นี่เถียงบ่อนอยู่เมื่อกี้นี่ยางมากับลูกไส้ ใส่หาเอาพี่น้อง ว่าแม่นบ้านเฮาเนาะครับเนาะครับมาเอาซุ่มเอาพี่น้องครับ ไปครับผม ไม้ดีอยู่พี่น้องไม้ดีครับ เพราะว่าทั้งไก่มันเป็นคลองเลยพี่น้องคลอง คลองน้ำมันก็หล่นลงให้หน้านี่ล่ะปลามันต้องบืนขึ้นมานี่ล่ะ ว่าน้ำตีนไหลเนี่ยเนาะ ลองใส่เบิ่ง
โอ้ปักให้มันเลิกๆก็ได้ตัวเบ็ดยาวๆ ขี้ไคลน้ำ สองหลังสุดท้ายแล้ว
เหลือสองหลังสุดท้ายครับพี่น้อง โอ้ใส่เงามาก ประมาณประมาณ หลายโลอยู่ติพี่น้องครับ ใส่มา สี่โลห้าโลไปเลยครับย่างมา ย่างมาไกลเติบครับ ใส่ใหญ่ๆครับพี่น้องไม่ต้องไปใส่ ตุ่มเดียวครับพี่น้องใส่ใหญ่ๆไว้เพราะว่า เอาบ่รู้ว่าปลามันอยู่ใส่เนาะครับเนาะ ใส่ใหญ่ๆไว้ครับพี่น้องครับ หมายนี่กับหมายงามเติบนะพี่น้องนะ เพราะว่าน้ำน้ำคลองปลายุค่าเนี่ยมันไหลลงมานี่ครับ ไหลลงมานี่แถวนี่แม่นเบิดเลย คือว่าปลานี่มันอยู่แถวนี้แหละพี่น้องเพราะว่าปลาเป็นปลาหก ปลาหกหกเลย ไหลลงมานี่เบิดเลย แล้วก็ไป ลงเอาพุ่น โอเค หลังสุดท้ายครับพี่น้อง เล็กน้อยก่อน หลังสุดท้ายเดี๋ยวเราลองยางยามไปเนาะครับเนาะว่าสิถึกจักถึกถึกจักโตป่ะ ยางยามไปจนหอดหม่องพักแล้วครับ ลองดูว่าจะถูกจักตัวบ่ อันนี้ผมจีผมจีม้วนหลายเติบเพราะว่า งานเฮียมันเปิดไปพี่น้อง ขั้นปลาหลายเดี๋ยวขั้นว่ามีเฮียเปลี่ยนเดี๋ยวมันดี มันสิยากครับพี่น้อง เสียดายปลา ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเรายาง ยางยามเข้าไปเบิ่งพี่น้องว่าสิถือก็บ่ถือ บ่ถือกันแล้วไปครับผม
กันละครับ
ถึงแล้วพี่น้องครับ
เอาเบ็ดพับตัวเนี่ย ปูบ่หน่อยเด้อบ่ขิงตัวซ้ำนี่
โอ้ตกใหญ่เลยครับพี่น้อง
เฮ้เบ็ดพับเด้อเนี่ย จำได้
ปลาหมอหน้าครับพี่น้อง เออ
เป็นได้เบ็ดพับใส่
เจ็ดปีแล้วครับ อ้าว แต้มแรกมาแล้วครับ
บ่ได้จี
เอา ให้เบียดออกไป อันทีแล้วพี่น้อง
ไปไปลุ้นหลังต่อไปเลย
เงียบเงียบไว้คือเก่าครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ ตะเวนกำลังตกดินครับพี่น้องครับ
โอ้ ย
บรรยากาศดีโคตรๆครับพี่น้อง วันนี้ย่างหลายกิโลอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวกูปลาเข็งไง
สองตัวแล้วสามตัวแล้วพี่น้อง รอบแรกเอาปลาเข็งไปก่อนครับ
ปลาเข็ง
ปลาเข็งตัวใหญ่ๆครับพี่น้องครับ
ปลายังกระสังว่าจะถึก
เงี้ย ปล่อยได้เนาะครับเนาะ
ตาลตก เอาไปพากินบ่
ทานถูกกินเลยสิลูก
เออเนาะ
บรรยากาศฝน ดีดีครับพี่น้อง ตะเวนกำลังตกดินครับ อากาศยามเย็น ยามแรง เข้ามาอีกแล้วครับพี่น้อง
จักตัวละสี่ตัว
ที่ก็
ได้ขังอยู่
แรกๆก็จะเป็นปลาหมอแหละพี่น้องกินก่อน เพราะว่า ปลาหมูนี่มันไว้เหี้ยครับ ปลาหมูอื่นก็สิ อันเหี้ยมาหล่อนมันจังสิได้กินได้ครับน้อง ปลาหมอก็สิลำก่อน ปลาหมอกินก่อน
นี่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 พ่อพ่อพ่อจบจบอยู่เนี่ย
เอ้า เอาพอบ่ได้เบิ่งว่ะ
หาบ่ได้ใส่
ไปยัง อู้ปลาขอเอ้ยโอ้ปลาเข็งไง
ปอด
โอ้ตัวใหญ่แต่พี่น้อง
มีละล้าน
เนี่ยปลาเข็งเนี่ยละแสนตัวเนี่ย โอ้ดงปลาเข็งแล้ววะเนี่ยพี่น้อง โอ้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  ดุกบงปลาเข็งแล้ววะเนี่ยเห็นไหม บุกดงปลาหมอซะแล้ววันนี้เรา หาโตแล้ว
ได้ขังอยู่ได้จี้พร้อม
ขังแล้วได้กี้พร้อม
ไว้ให้มันถือ
ไว้ก่อนพี่น้อง
ถือไปยังก็ถือไปไว้แต่มันถือ
ก็เอาเบิดแล้วครับพี่น้องครับมาเอามาไกลแล้วครับเนาะ หลายกิโลอยู่ ประมาณสิห้าสิบโลบางทีพี่น้อง อาจจะได้อยู่นะครับ แต่ว่าน้ำมันก็เติมมา แปดสิบบาทครับพี่น้องก็บ่เปลืองหรอกครับ ถือว่าได้อยู่ครับ แปดสิบบาทกลับไปก็เหลือครับบ่เบิด ถือว่าบ่ โอ้นั่นบันไดโอเคอยู่ ที่นี่ว่า
ลมเย็นเย็น
อย่างปลาเค็งครับพี่น้อง ปลาไม่ได้ดินเลยลูก
แม่พอเอาผักใบบักอันนั้นครับออกเด้อมันจะได้หอม
เริ่มกูด
แม่น แต่อันนี้ใบบักกูดเห็นบ่
ลมยังดีครับพี่น้องลมเย็นดีครับมัน ภาวนาว่าให้มันตกเนาะครับเนาะฝนตกก็ ให้มันลมซื่อๆครับก็ต้องให้มันตก <laughs> ปลาจะได้กินเบ็ดดีๆครับพี่น้อง พี่น้ำพี่น้อง น้ำอมฤต อยู่ไฮ่อยู่นาจังซี่แหละพี่น้องอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาครับ บรรยากาศดีครับพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยก็สิพยายามอีกจักรอบนึงครับเดี๋ยวค่อยมากินข้าวเนาะครับเนาะ ก็ได้ปลาคอเมื่อกี้ครับพี่น้องปลาคอตัวใหญ่จักหน่อยครับ มาเสียบไม้ย่าง คือสิแซ่บครับพี่น้อง
เอ้าถึกตัวน่ะ
เอาถือปลาคอตัวหน่อยพี่น้อง เอาแล้วแต้มแรกครับผม ไอช่อนครับผม โอ้ โอ้ยช่อน ใส่งามๆครับพี่น้อง ใส่ย่างใส่ป่นครับพี่น้องครับ มาแล้วหนึ่งแต้ม โอ้นะโหเที่ยวไปผมสูงผม ครับ น้ำน้อยๆเอาลองเบิ้ง
หูเฮียลงเลย ไปรุ่นกันต่อ โอ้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 
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ยังลูก
อืม
ไปยัง
ปลา ปลานิ้นเด้ปลาเข็งไง
โอ้ปลาเข็งไงอีกแล้วครับพี่น้อง ปลาปลาเข็งครับพี่น้องเบิ้งเบิ้งตัวปลาเข็งครับ
ปลาบัก ใหญ่คักใหญ่เนี่ย
พวกเราครับ นี่เฮ้ยถือยัก
ลองวัดกับมือบ่
ยี่สิบสามสิบตัวเดียวเนาะ เราครับพี่น้องเบิ้ง สามนิ้วคนพี่น้องสามนิ้วกว่าสี่นิ้วคน โอ้ บุกดงปลาเข็งหรอวะมันนี่พี่น้อง
เป็นยังไง
เฮียก่อนพี่น้อง เฮียตายตัวนี้พี่น้อง
เดี๋ยวครับไปยังมึงเป็นเหี้ยถ่าเด้อ ยังเปลี่ยนเหี้ยถ่าครับยังมึง โอ้ยโอ้ปลาปลาปลา ไปยังน่ะ อุ้ยไปยังเนาะมุนอุ้ยปุยอยู่
ไปยัง
ปลาดุกเหรอวะมุนอุ้ยปุยปลาเนี่ยโอ้ปลาดุกปลาดุกเห็นแต่หนวด
อ๋อได้เรื่องพี่น้อง โอ้นี่นี่นี่
เห็นบ่เห็นบ่
ปุ๊บ
ถอนมาถอนมากำหยามากำหยามา
อย่าหลุดเด้อ
นกหยามาโหลดไว้นกหยาบ้านเฮา
โอ้โหพี่น้องใส่มัน
โอ้
ป้าใส่ปลาดุกไหม
โอ้ ซ้ำแขน
ทำแขนพาปลาลูก
ซ้ำเดี๋ยวโอ้โอ้
โอ้โหพี่น้องครับ
กำแถบบ่ห่มเลยนี่
โอ้โห ให้ลูกน้องด้วย ให้ลูกน้อง ป้าตัวใหญ่เลยพี่น้อง โอ้โหเจ๋วครับพี่น้อง เตรียมแรกมาแล้วครับปลาดุกมาแล้ว
เห็นหน้าโอ้โหบ้างเห็นหน้าโอ้โหบ้าง
โอ้โห
อู้อ้วนไข่ท้องป่องอยู่
ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ สมัยที่มาใส่กับลุงจอยมันนั่นเลยครับ ผิดแล้วดิ
นั่นผิด
ใช่เห็นหน้าคอน้ำ โอเคครับพี่น้องขออนุญาตเก็บครับแต้มงามๆมาแล้วครับแต้มแรก ดีเนาะ
สิเบิดแล้วครับ อีกสิบยี่สิบหลัง
นั่นดีนั่นดี นั่นดี
อู้ปลาดุก
โอ้ตัวใหญ่ซะด้วย เห็นไหมครับพี่น้อง
ว้า
ใหญ่เลยพี่น้อง
ลูพี่ลู ใหญ่เลย ไม่ถอนเลย
โอ้ดินจนบาดยังเอ๊ะ ยังแท่งเจ้าของ
ดินบาดเลย
ยังมันแท่งเจ้าของพี่น้องเห็นไหมครับ
ว้า
ข้างไหน
เสียงเสียงหลังทั้งหน้าเขาเนี่ย
นี่
เห็นมันหลังหน้าเขายังสิติด
เอา โอเคครับพี่น้องสองแต้ม แต้มปลาดุกสองแต้มครับพี่น้อง โอเค
เอ๊ะ นี่พอเปลี่ยนเฮียด้วยครับยำว่าหลังหนา เสียงคือจะอยู่หลังหนานี่นะ สืบว่าน้อง หลังไหนวะ โอ้ โอ้ แม่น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 อีหลี มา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  มารู้หรือเปล่า พ่อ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  พ่อพ่อ ปะคอไงปะคอไง ไง
เป็นไงดิ
ไงครับซอมบี้แข็งเลย
ปลาทู
ไปไปไปเห็นแต่หัว หลังมันไม่ต้อง หลังมันไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเฮียห้ามว่าเอาหลังนี้ก่อน
เอาตัวนี้มาพี่น้อง
มาเบิ่งมาเบิ่งมาหัวมันน่ะ หัวมัน
ปาด เออไปเอายังลูก
น่ะ
ไปลูกกันนี่ดิ โอ้บอกไงพี่น้อง
อุ้ย
สลับเบ็ดอ่ะ
เฮ้ยเบ็ดพับไส้ตัวเนี่ย
เบ็ดครับ
เป็นไดเบ็ดพับหมานบ่
โอ้ยช่อนใหญ่ครับพี่น้อง
อย่าเด้ออย่าเด้อ
ไม่พี่น้องครับ
เดี๋ยวขอกำเลย
โอ้ย
เบ็ดผิดเบ็ดพับไส้
อ่าพี่น้องครับเพิ่ง เพิ่งใส่ครับให้ดูนะ โอ้ยสุดยอดครับผม
ว้าย
ประมาณหกเจ็ดขีดครับพี่น้องตัวนี้อาด
เฮ้ยเลยหลังพับไส้
แก้วครับพี่น้อง สามแต้มตัวใหญ่ๆครับผม โอเค
ของพ่อ ของพ่อถือปลาดุกสองหลังของพ่อถือปลาข้อใหญ่หลังหนึ่ง
ยุบอืม เปลี่ยนเฮียไว้ครับพี่น้องแม่ปลาเขามูนิปุย
ใส่ไว้ใส่ไว้ ได้ยินเสียงแต่ไกลๆครับ
ปลาหยามูนิปุยเลย
เห็นละพาป้า บอกเลยครับใส่ถือคือกัน
เดี๋ยวอะไรใส่เงี้ยมัน อ่ะเดี๋ยวไปลุ้นหนังต่อไปครับพี่น้องครับ
ไอ้หมื่นไปยังบ่
โอ้ยปลาดุกปลาดุก
ดูดูถอนถอนถอน
โอ้ตัวนี้แหละ โอ้ยนึกว่าปลาเข็ง
อุ้ยตัวอ้วน
โอ้ อ้วนตับเลย ว้าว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  หยุดหยุดหยุด โอเค
ล่างล่างล่าง
อ่าพี่น้องสี่แต้ม แก้ว โอ้สี่แต้มใหญ่ๆครับพี่น้องครับ ปลาเข็งกับตัวใหญ่ปลาดุกกับตัวใหญ่ปลาคอกับตัวใหญ่ สุดยอด โอเค ปึ๊บ เปลี่ยนเฮียไว้คือเก่าครับพี่น้อง
ที่คักอยู่บ้านป้าบ้านนี้
ยามรอบนี้แล้วก็เดี๋ยวไปกินเขากันพี่น้องครับ นั่งเสมอยาข้าวกันค่อยมายามอีกรอบที่สองนะครับเนาะ มาพี่น้องยามรอบแรกแล้วครับ ได้หลายเตี้ยมอยู่พี่น้องครับ เอาไง เอามาใจ
สามตัว
แม่มผักมาหลายแต่
ไหนวะ
สี่ตัวกัน
บ่ชี้เหรอ
ปลาดุกเจ้าตัว
ปลาดุกสาม
ดุกสามตัว
ปลาคอใหญ่หนึ่ง
ปลาดุกสามตัวแล้วก็ตัวนี้
แม่คือกันเด้อ
แต่ว่าปลาคอน้อยตายหลายหลาย
พี่น้องสรุปผลงานรอบแรกครับโอ้ย
แต่ว่าปลาปลาคอใหญ่
ยางบักแปดกิโล
เป็นไงเดียวนี่
หลังครับ แต่ว่าปลาคอใหญ่หลังหลังครับ
เล็กหน่อยละ
หลังหลังครับใส่
เอาปลาคอใหญ่เอาปลาคอใหญ่ครับเอา ดีเอาใหญ่วะ เอาไป
ครับใส่เด้อ
แต้ม ปลาดุกครับพี่น้องปลาดุก
ภูมิใจเจ้าของใส่หลังหลัง
มันตัวอื่นนะ
โอ้ตัวปลาดุกน้องงามดีเนาะ
ตัวปลาดุกมาตัวปลาดุกหน่อยกันเนี่ยเพราะคุมมันมาใส่ก็คือ
พี่น้อง ต้อง
อืม
ตาม
คอหน่อยหลายหลายมันตาย
เอาเนี่ยได้บ่เนี่ยเอารอๆน้ำมัน
ถึกอยู่ถึกปลาดุกอยู่
มันกินผลว่า
ปลาเข็งกับตัวใหญ่ครับพี่น้องพุ่น
อืม
ตะวันบ่ค่อยถึกเนาะไปถึงเนาะ
นี่เดี๋ยวไปแล้ว เอากินข้าวก่อนนี่ซัดโทษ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 นี่นะ
มันเข้ากันแล้ว
เหนื่อยไปเขียนไง
เนาะ
กินต้มมาม่ากินเด็กก็ไปกินมาม่า เอาก่อน
อ๋อมื้อนี้เป็นปลาหน่อยครับเดี๋ยวไปกี้ ตายละ
ไปไป
เปรี้ยวอันถุงเที่ยวมาลูกพอสิใส่ปูไว้ โอเคครับผมวะ โอ้โหโอ้โห โอ้ยปลาดุกครับปลาดุกปลาดุกโอ้มาอีกแต้มครับผมไม่มตัวปลาดุก
ไม่ อุ่น
อ่าตัวนี้เถอะ หยุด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 
หากันไว้ก่อน
หยุดหยุดหยุดครับหยุดหยุดหยุดโอเค อุ้ย อุ้ย
<laughs>
ตกน้ำซะแล้ว นี่ปักมือเลยลูก
เลย
หยุดหยุด คอยจับด้วยพี่น้องเด้อ โอ้โห เตรียมง่ายๆอีกแล้วครับพี่น้องครับ อันนี้มายามรอบสองแล้วครับ
รอบสาม
รอบสองรอบรอบแรกก็นับมายามครับซื้อ โอเคพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งนะครับเด้อพี่น้อง ผมเก็บกระปูไปน้ำครับพี่น้องกระปูย่างหลายครับ
ของ ของดีขายได้
ขายได้ขายดีพร้อมพี่น้องกระปู โอเคเก็บนี่ก่อน อ้าวปลาดุกมาหนึ่งแต้ม
ไปต่อไปก็ ได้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  อุ้ยหลังพับตัวเนี่ย อุ้ยถึงปะ
เอาครับไปอีกแล้ว
ไปยัง
โอ้โหลูกใหญ่อีกแล้วครับ โอ้โห
ใจอุ้ยพับใส่ ไป
นี่บักใหญ่เลยพี่น้อง
คือใหญ่เถอะวะ
ต้องหันกับถืออยู่นี่เนาะ วันนี้มาถือฟังพี่ต้องถามกันอีกแล้ว
วันนี้ต้องขามกันอีก เล
เฮ้ยใส่ปลาดุก
ย ใส่นี่แล้วนะ
พี่น้อง โอ้โหสะอ่อนครับพี่น้องครับมันใหญ่ครับใหญ่เนี่ย
มันมันอยากเกินฮะนะ
เดี๋ยวครับพี่น้อง โอเคครับผมขออนุญาตเก็บเด้อ รอบที่สองเตรียมที่สองครับสองเตรียมสามแล้วพี่น้อง อือหือ โอเคครับขออนุญาตเก็บครับพี่น้อง เป็นรุ่นหลังต่อไป
อันนี้กูเบ็ดใส่มากับเบิดแล้วนะครับ คือจะชอดยามมองยามแล้วนะครับ เฮ้ยเบ็ดอยู่หมองใด หมองนี้ได้ใส่บ่
อุ้ยอุ้ยตกใจหมด อุ้ย หามเลย
อู้ตกใจเบิด กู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 
โอ้ประคอประคอพี่น้อง โอ้ย นี่พอนี่ครับพี่น้องปาดอ้วนเถอะ
เฮ้ย
ปาดตกใจครับพี่น้องมาเด้อคนเด้อ
<laughs> แต่ว่า
นี่ครับอ้วนเถอะครับพี่น้องเพิ่ง
แต่อ้วนเนาะ
ปาดปลาไหม
แต่ว่าบ่ใหญ่ส่ำว่าหันแต่ว่าอ้วน
น้ำตื้นๆไหมพี่น้อง โอ้เจ๋วครับพี่น้องครับ
บ่ใหญ่ส่ำ
นี่จะใส่งามๆเลยปลาครับปีมือนี้ครับ โอ้สุดยอดครับพี่น้อง
บ่ใหญ่ส่ำว่าหันแต่ว่า
โอ้ยโอ้ยทำนี่กับเจ๋วแล้วลูก
อ้วน
น้ำแขนน่ะนะ
ส่ำนี้บ่ทาง
ว้าว
คือไปคันโกงๆทางนี้
ถือว่า
ยังบ่ถือดอกมันหลุด
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องนอนรอบเช้าๆครับ พาพี่น้องมากูไปแล้วครับ โอ้ยรอบกลางคืนเงียบเกรียบเลยพี่น้อง แต่ว่ารอบเช้าถือปลาดุกตัวนึงแล้วครับเนี่ย โอ้โหของของของพี่น้อง อย่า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 ของเคีย มาแล้วครับแต้มแรกตอนเช้า โอ้ ปลาดุกตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง ครับมีแต่ใส่ใหญ่ๆนะครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องว่าจะบ่ได้เพิ่มแล้ว โอเคครับผมขออนุญาตเก็บเด้อพี่น้องเด้อ ตีสี่กว่าแล้วครับพี่น้องเก็บตีห้าแล้วครับ ขออนุญาตเก็บครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปเนาะครับเนาะว่าจะถึกป่ะ โอเคครับพี่น้องครับยามเบ็ดมาเรียบร้อยครับมื้อนี้ โอ้มื้อนี้ รอบกลางคืนบ่กินเบ็ดแล้วครับพี่น้องครับปลารอบหกทุ่มไปหาตอนเช้าเนาะครับเนาะ กินแต่รอบแรกครับรอบสองครับพี่น้อง รอบสุดท้ายรอบกู้เบ็ดถึกปลาดุกตัวเดียวครับพี่น้องครับ สรุปผลงานเฮามื้อนี้ ก็ถือว่าได้หลายอยู่หรอกครับแต่ว่าผมมีอันนี้ผมก็ได้อันนี้นํพี่น้อง กระปูหลาย ผมก็เลยจัดกระปูมาเลยครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับ พูดครับพี่น้องครับ กระปู ประมาณสองโลสองโล สองโลคือสามโลนี่แหละพี่น้องครับ กระปูครับพี่น้องกระปูหน้า พูด <laughs> จัดเต็มกับพี่น้องเอาตัวอย่าง ปลาบ่ได้ก็เอาปูนี่แหละพี่น้องครับเบิ้ง เอาไปอ้อมครับพี่น้อง อันนี้ก็ขายดีเด้พี่น้องนี่ตัวละบาทหมดเลยครับนี่กระปูนี่ กำลังมันครับพี่น้อง ปลาก็ได้หลายเติบครับพี่น้องครับ บ่แม่นบ่ได้เด้ครับได้อยู่ได้หลายอยู่ครับ เพราะว่ามันต้องกินรอบสองรอบ พูนพี่น้อง ปลาดุกปลาคอ ปลาเข็งครับพี่น้องคุณปลาคอใหญ่ แก่คุณ ใหญ่อยู่ตัวนี้ ครับ โอเคก็ถือว่าได้ ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องครับแต่ว่า บ่ถึกใจอย่างเดียวก็คือรอบ ดึกบ่กินเลยครับพี่น้องครับบ่กินเบ็ดเลยปลา ก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามนี่เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจเนาะครับเนาะ กดใจกดแชร์คือเก่าครับพี่น้องครับมักคลิปหาอยู่หากินเนาะครับเนาะ บรรจง Family แหละครับผม พอกันยามใดก็หาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้องครับบ่ใส่เบ็ดก็หาเห็ดหาปูหาปลาครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสิเป็นอิหยังก็รอติดตามกันไว้ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับผม เตรียมของกลับบ้านครับพี่น้องครับ ตีหากว่าแล้ว